ดูดวงส่วนตัวสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ หรือจะแอดผ่านทาง ไอ ดี ไลน์ ชโย underscore stone ก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ประจำเดือนตุลาคมนะคะ ในสถานะคนรอรักเก่าให้กับชาวกันย์นะคะ ก็เราสามารถที่จะดูได้ทั้งแบบลัคนานะคะ แล้วก็แบบราศี การแบ่งวันที่นะคะ ได้ทั้งตะวันตกและไทยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะ กองแรกตัวตนของคุณกันย์ค่ะ กองที่สองนะคะ ตัวตนของคนเก่า แล้วก็บทสรุป อ่าไม่แจ้งนิดนึงนะคะว่าควรจะเลิกกันเด็ดขาดแล้วนะ ถ้าแค่ทะเลาะกันอย่าดูดวงคนมีคู่ไว้ก่อนนะคะ ไพ่สำรับ Magician กลับหัว มีอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่ไปมูนะคะ ไปขอพรให้ได้กลับมารักกันนะคะ แต่ว่าจะต้องให้เวลานิดหนึ่งนะคะ มีโอกาสจะได้สมหวังนั่นแหละ แต่ว่าไม่ใช่ในช่วงเวลานี้นะคะ มาดูพลังงานคุณนะ ใบแรกมาดีเลย The Star คุณกันย์ก็คือเปล่งประกายสดใสนะคะ น่าจะ move on ได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ คุณมีเสน่ห์โสดแล้วเนื้อหอมนะคะมีคนเข้ามาจีบมากมาย แล้วคุณก็กำลังประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานในเรื่องการใช้ชีวิตทั่วไปนะคะ ใบต่อมาของคุณเป็นเด็กถือเหรียญกลับหัวนะคะ คุณค่อนข้างจะหวงความโสดค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้หยิบยื่นหัวใจให้ใครง่ายๆแน่นอนนะคะ สี่เหรียญขึ้นมาตอกย้ำว่าไม่สนใจเรื่องของความสัมพันธ์นะ สนใจเรื่องการงานความมั่นคงมากกว่า แล้วก็สิบถ้วย คุณน่าจะมีความสุขกับเพื่อนฝูงกับครอบครัวแล้วก็ตัวเองนะคะ แล้วก็มุมมองความรักของคุณเนี่ย ถ้าจะมีคนใหม่นะ จะต้องเป็นคนที่ใช้งานได้เลย คือแต่งงานกันได้เลยค่ะ ไม่ใช่เป็นความรักฉาบฉวยหรือว่าต้องรอนะคะ มาดูที่เขานะคะ เป็น justice นะคะ แต่ขึ้นมากลับหัว เขาเนี่ยหลังจากเลิกกับคุณเขารู้สึกว่าโลกไม่ยุติธรรมกับเขานะ เขาอกหักนะคะ เขาอยากได้คุณคืน เขาอะยังมีคุณนั่งในหัวใจของเขา เขาอยากจะมอบทั้งหัวใจของเขาให้กับคุณ แต่ว่าคุณก็ไม่รับอะนะคะ เขารู้ค่ะว่าโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันมันน้อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เมย์มองว่าทางฝ่ายเขานี่แหละที่ไปขอพรให้ได้กลับมาคบกันนะคะ Ace of Pentacles กลับหัวนะคะเขาเคยวาดฝันกับคุณไว้นะคะ แบบว่ามั่นคงมากๆ แต่ว่าเมื่อเขาอาจจะทำอะไรให้คุณเสียใจอะค่ะความฝันมันก็เลยพังทลายนะคะ ความรักที่มั่นคงมันก็เลยเป็นไปไม่ได้ในตอนนี้นะ มาดูบทสรุปนะคะ ห้าดาบนะคะ ที่เมย์บอกเลยว่า มันมีการทำผิดต่อกันนะคะ การแทงข้างหลังคุณก็เลยให้อภัยเขาไม่ได้ แต่คุณก็ไม่ได้แบบถือโทษโกรธที่จะเอาชนะเขาแล้ว เพียงแต่คุณขอเดินหนีนะคะ เดินออกมาดีกว่า เจ็ดเหรียญนะคะ ก็มองว่าตัวเขาเองยังรอคอยคุณนะ เขายังมั่นคงต่อคุณนะคะ เขาไม่ยอมที่จะมีใครเลย เพราะว่ามันไม่มีใครที่เอาชนะใจเขาได้เหมือนคุณนะคะ หกคทา คุณคือ the winner อะ คุณไม่ต้องแข่งกับใคร แล้วก็ไพ่คิงถือดาบที่กลับหัวนะคะ บ่งบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันน่าจะมีการทำผิดที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ เป็นการทำผิดที่เป็นการแทงข้างหลังด้วยนะ ปกปิดอะไรต่างๆที่มันสำคัญนะคะ ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถอยู่ต่อได้จริงๆ ถึงแม้คุณจะเป็นคนที่ใจกว้างแค่ไหนก็ตามนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่การทำนายในส่วนของ Oracle นะ คุณกันปกติเป็นคนที่จีบยากนะคะ แล้วถ้าแฟนเก่าจะกลับมาง้อเนี่ย มันก็หมายถึงการที่ต้องจีบใหม่ มันน่าจะยากขึ้นเป็นสองเท่านะคะ อือหือ What waiting for ขึ้นมา this could be the one แล้วก็มีไพ่ getting to know each other นะคะ อืม ทางเดียวเลยที่จะกลับมาคืนดีกันได้ก็คือการต้องยอมรับในข้อด้อยของอีกฝ่ายหนึ่งให้ได้ ก็หมายถึงว่าคุณกันเนี่ยอาจจะต้องใจกว้างค่ะ ให้อภัยเขาค่ะในสิ่งที่เขาทำผิดต่อคุณนะคะ แล้วก็คุณสองคนนะมันมีพลังงานความเป็นคู่กันอยู่ อาจจะเป็นคู่ในอดีตชาตินะ ที่รอคอยการมาเจอกัน แล้วก็มันต้องใช้กรรมกันก่อน ตรงนี้มันก็เลยไม่น่าแปลกที่ว่ามันมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกแย่มากๆก่อนนะคะ แต่ถ้าคุณให้โอกาสเนี่ย What waiting for มันก็การันตีได้ว่าเขาจะดีขึ้นนะคะ มันจะไม่เสียเวลาคุณนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คำแนะนำจาก Angel Answer นะคะ คุณกันอาจจะบอกว่าโอ้ไม่อยากที่จะไปต่อแล้วนะ อยากได้คนใหม่มากกว่านะคะ แต่ว่าพลังงานมันก็ขึ้นมาแบบนั้นนะ แต่เราตัดสินใจเองนะคะ ว่าเราจะเอายังไงเนาะ มี yes นะคะ มี within the next few months แล้วก็มีไพ่ definitely no คุณเองตอนนี้มาถูกทางแล้วค่ะ เลิกกันดีแล้วนะคะ แล้วก็ภายในสามเดือนเนี้ยเขามีโอกาสที่จะกลับมาของ้อคุณอะขอคืนดีนะคะ แล้วจักรวาลก็บอกว่าอย่าปิดใจจนเกินไป แล้วก็อย่าคิดลบจนเกินไปนะ ให้แบบว่าเอ่อเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่านะคะ ให้ทำใจเป็นกลาง แล้วก็รับฟังเหตุผล แล้วค่อยพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าคุณจะรับเขากลับมาได้ไหมนะคะ ก็อย่าคิดลบอะค่ะ พูดง่ายๆเนาะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันที่ข้อความจากคนรักเก่านะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นคุณบอกเขาหรือว่าเขาบอกคุณก็ได้นะคะ Will you help me? เขาน่าจะมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่เดือดร้อนมากๆตอนนี้แล้วเขาก็คิดถึงคุณ ฟังดูไม่ดีเลยนะคะ แต่บางทีมันอาจจะเป็นแค่เรื่องว่าเขาอยู่ไม่ได้โดยไม่มีคุณนะนะ คุณจะช่วยเขาได้ไหม ช่วยทำให้เขากลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เป็นข้อความค่ะ ที่คนหนึ่งอยากจะบอกนะ วันนี้ถ้าใครชอบคำทำนายก็พิมพ์รับได้เลย ถ้าอยากดูส่วนตัวแอดไลน์ได้นะคะ ไลน์ที่ในตัวน้องหมีข้างล่างนะคะ ตรงมุมซ้ายค่ะ เขียนว่าชัยโย มี underscore ด้วยแล้วก็ stone ถ้าใครไม่สะดวกจะพิมพ์หาก็แอดนะคะ ผ่าน คิว อาร์ code ตรงต้นคลิปได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ